คุณผู้ชมครับในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สโมสรกิเลนผยองของเราได้นำนวัตกรรมในเรื่องของเสื้อกล้ามนะครับ จี พี เอส รวมไปถึงสายวัด Heart Rate ซึ่งก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของสโมสรกิเลนผยองที่เข้ามาสนับสนุนนะฮะ ยี่ห้อโพล่านะฮะ ซึ่งก็ใช้ทั้งการฝึกซ้อม การลงทีมอุ่นเครื่อง รวมไปถึงเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกด้วยนะครับ ค่าต่างๆที่ได้มาก็จะนำไปประมวลผล แล้วก็นำมาวิเคราะห์ให้นักเตะพัฒนาตัวเองนะครับ อย่างเช่นการฝึกซ้อมนะครับ โค้ชเบไพโรจน์เองหรือว่าโค้ชพีนะฮะ โค้ชที่ดูแลในส่วนของฟิตเนสเนี่ยจะถือแท็บเล็ตเพื่อดูค่าของการเคลื่อนที่ของนักเตะรวมไปถึง heart rate ต่างๆ การทำงานของหัวใจของนักเตะกิเลนผยองระหว่างการฝึกซ้อมก็สามารถที่จะติงเพิ่มเติมได้นะครับ ณ เวลาเรียลไทม์กันเลยทีเดียวนะฮะ รวมไปถึงเกมการแข่งขันนะครับ ก็สามารถนำค่าต่างๆมาประมวลผลแล้วแจ้งให้กับนักเตะสโมสรกิเลนผยองของเราได้ทราบว่าควรจะต้องปรับปรุงตรงส่วนไหน ซึ่งเพื่อที่จะให้อธิบายได้ดีเพิ่มมากขึ้น เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับโค้ชพีนะฮะ ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยล่ะครับ เจ้าบ่าวหมาดๆนะฮะ โค้ชพีนะครับเพิ่งผ่านงานแต่งมา
ครับผม ครับ
อ่ะทีนี้เมืองทองทีวีมีเรื่องสงสัยอย่างหนึ่ง เวลาการฝึกซ้อมแต่ละวันเราจะเห็นโค้ชเบไพโรจน์หรือพีเองนะฮะ จะถือแท็บเล็ตตัวเนี้ย อ่า เพื่อจะก้มดูตลอดเวลาเลย มันคือแท็บเล็ตอะไรบ้างฮะ
ก็ถ้าในการฝึกซ้อมครับเราจะใส่ตัว Polar
อืม
ที่ที่เราจะวัด วัดเรื่องของ heart rate ที่จะคอยกำหนดเรื่องของความหนักในการฝึกซ้อมในแต่ละ session ในแต่ละช่วงเวลา
อืม
แล้วก็อีกมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัว จี พี เอส
อืม
ที่จะ คำนวณพวกระยะทางคำนวณเรื่องเอ่อแรงปะทะทุกอย่างครับพวกจำนวนครั้งในการ speed อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ แล้วทำไมอย่างโค้ชเบต้องก้มดูเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ
คือมันสามารถบ่งชี้ศักยภาพของของของนักเตะในรายบุคคลได้ครับทำให้
อืม อืม
เราสามารถกำหนดความหนักในการฝึกซ้อมในแต่ละ session นั้นของแต่ละบุคคลด้วย
อ่า อ๋อ จะเห็นได้ว่าบางครั้งที่เรามีเกมอุ่นเครื่อง
ใช่
เช่นอุ่นเครื่องเสร็จบางคนเปลี่ยนตัวออกมายังต้องมาวอร์มข้างนอก เพื่อให้ heart rate มันได้ตามสิ่งที่เราต้องการกับโค้ชจืดหรือโค้ชพีเองใช่ไหมฮะ ประมาณนั้น
ใช่ครับก็อย่างอย่างสมมุติเวลาเรามีแมตช์อุ่นเครื่องแล้วก็คือทุกคนควรจะได้ลงแต่ว่าอย่างวันนี้คือเป็นแมตช์ที่จะต้องเรียกแมตช์ฟิตด้วยก็คือ
อืม
พอลงลงไปเสร็จปุ๊บยังมีเวลาออกมาปุ๊บก็ยังมีที่จะต้องออกมาซ้อมต่อเราก็ต้องซ้อมไว้ที่ให้ให้มันตรงกับตามเป้าหมายที่โค้ชต้องการนะครับ
อืม
ความหนักตามนั้น
อืม ครับ รวมไปถึงตอนแข่งขันด้วย เราจะเห็นแบบบางทีก่อนเกม โค้ชพีเองก็จะเอาไอ้ตัวเหมือน wireless มาวางข้างๆสนาม มันคือตัวที่ไว้ประมวลค่าอ่านค่า
ใช่ครับ
ก็แปลว่าเวลาแข่งหรือเวลาอุ่นเครื่องอะไรเงี้ย นักเตะก็จะต้องใส่เสื้อ เอ่อของ Polar แล้วก็ GPES ด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ ก็คือในแมตช์แข่งเราก็จะมีตัวเหมือนเสาสัญญาณ Wi-Fi คือเอาไปตั้งไว้เพื่อที่จะให้ตัว
อืม
GPEXE ที่ใส่ในเสื้อมันส่งสัญญาณมาที่ตัว Wi-Fi นั้น แล้วตัวตัวเราเตอร์ Wi-Fi นั้นก็จะส่งข้อมูลเข้า iPad เราก็จะสามารถดูได้เรียลไทม์ครับ
อืม ครับอ่าอย่างเกมล่าสุดที่เราบุกไปเยือนเชียงราย
ครับ
ค่านี้มันแสดงค่าได้ก็แปลว่าก็ต้องรู้ว่านักเตะคนไหนที่เคลื่อนที่เยอะที่สุดวิ่งเยอะที่สุดในเกมที่ผ่านมา
ครับ
เป็นใครฮะ
เกมล่าสุดน่าจะเป็นสุพนันท์ครับเซฟเจ้าเซฟครับ
ครับ
ครับ
เขาบอกว่าเกมหนึ่งจะวิ่งประมาณเก้ากิโลเมตร
ก็อยู่ในคือมันขึ้นอยู่กับแต่กับกับตำแหน่งตำแหน่งด้วยครับแต่ว่าโดยโดยส่วนใหญ่ในนักเตะอาชีพในฟุตบอลไทยลีกอยู่ที่ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
อื ม
แปดถึงสิบ กิโลเมตร
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับตำแหน่งแล้วก็แต่ละเกมด้วยครับ
ครับอ่าอย่างเกมที่แล้วก็คือเป็นอ่าเซฟสุพนันท์
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดอันดับรองรองลงมาฮะพอจะนึกแบบ
ส่วนใหญ่ในในตำแหน่งที่วิ่งเยอะๆจะเป็นตำแหน่งวิงแบ็กกับตำแหน่งกองกลางที่จะวิ่งเยอะ
อืม
ที่จะเป็นตัวมดงานก็คืออย่างอาจจะเป็นเซฟอย่างเป็นสนุการแล้วก็อาจจะเป็นมิดฟิลด์อย่างสารัต
อ่า อ๋อ
ครับ
ที่มีการเคลื่อนที่เยอะที่สุดนะฮะถ้าวานลำเคลื่อนที่เยอะที่สุดก็ประหลาดแล้ว <laughs> นะครับทีนี้คืออย่างน้องๆหลายคนที่คุยกับพี่เองเขาก็จะบอกว่าเอ่อในเกมสี่เกมที่ผ่านมากลายเป็นว่าที่วิ่งเยอะที่สุดเป็นประจวบกับ
ก็แปลกแล้วครับ <laughs> ครับผม ครับ
บี ยู ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าอาจจะเป็นรูปเกมด้วยครับที่เราจะต้องการทำประตู
อืม อืม
ทำประตูเขาแล้วก็ทำให้เราต้องวิ่งเยอะมากกว่าเดิม
ครับ
อ่าครับ
แต่ผลการแข่งขันไม่ได้
ครับก็อย่างที่บอกครับว่าว่าว่าการวิ่งเยอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ส่งผลว่าการแข่งขันนั้นนั้นจะชนะครับคือคือมันเป็นอัตราข้อมูลพวกนี้มันเป็นข้อเอ่อสิ่งที่จะเอามาช่วยให้ทีมสามารถปรับเปลี่ยนการปรับการฝึกซ้อมทำให้มีคุณภาพในการฝึกซ้อมมากยิ่งขึ้นครับ
อื ม ครับข้อดีของมันคือ real time
ใช่ครับมีทั้งตัว real time แล้วมันมีค่าหลายอย่างที่เราสามารถเอานำไปประยุกต์ใช้ในหลายๆอย่างได้ครับ
อืมครับถ้าเกิดอย่างเงี้ยแบบเวลาซ้อมคนนี้ไม่วิ่งเราเดินไปจี้เลยได้สิ
ก็เราสามารถบอกได้ครับเช่นแบบสมมติวันนี้ซ้อมแล้วแบบรู้สึกเอ๊ะว่า
อา
heart rate มันยังไม่ค่อยขึ้นไปถึงเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันมันอาจจะทำตกหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อา ครับอ่านี่ก็เป็นความรู้ใหม่ที่เมืองทองทีวีเห็นแล้วก็เอามาบอกแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขอบคุณโค้ชพีมากครับ
ครับ ครับครับครับ
ครับครับในเกมล่าสุดนะครับเป็นเซฟสุพนันท์บุรีรัตน์นะฮะที่เคลื่อนที่มากที่สุดในทีมในเกมที่บุกชนะสิงห์เชียงรายสามประตูต่อสองนั่นเองนะครับตำแหน่งรองมาก็อาจจะเป็นสนุการถิ่นจอมสารัตอยู่เย็นนะฮะแต่ที่น่าประหลาดใจอย่างที่โค้ชพีได้บอกเอาไว้นะครับการเคลื่อนที่เยอะที่สุดของสโมสรกิเลนผยองกลายเป็นว่าเป็นนัดที่เจอกับทีม พี ที ประจวบ เอฟ ซี แล้วก็ True Bangkok United นะครับแต่ว่าผลการแข่งขันไม่ได้ดั่งใจนะฮะ <laughs> อ่ะสถิติต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆก็จะนำมาถูกปรับใช้พัฒนานักเตะกิเลนผยองของเราในเกมถัดๆไปในฤดูกาล สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับแอดเห็นว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยตั้งแต่การฝึกซ้อมแล้วล่ะครับรวมไปถึงเกมอุ่นเครื่องและใช้ในเกมการแข่งขันนะครับสำหรับตัวสายวัด heart rate รวมไปถึงเสื้อกล้าม จี พี เอส นะฮะนักเตะกิเลนผยองจะได้รู้จุดอ่อนของตัวเองและนำจุดอ่อนเหล่านั้นนะครับมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งถัดไปนั่นเองครับ